สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงความพิเศษในช่วงระยะเวลานี้นะคะที่มีดาวถึงสามดวงด้วยกันโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีคือเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ดาวที่เป็นเกษตราธิบดีสามดวงได้แก่ดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารดาวพระพุธเราก็จะมาพิจารณามาวิเคราะห์กันค่ะว่าดาวทั้งสามดวงนี้จะส่งอิทธิพลต่อตัวคุณอย่างไรบ้างค่ะ และก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะคะสมัยก็อยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมได้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยและทีมงานด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงดาวได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีถึงสามดวงด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารดาวพระพุธค่ะถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มีความโดดเด่นอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกันย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาดูกันอีกทีนะคะว่าดาวได้ไปอยู่ในภพใดเรือนใด และดาวแต่ละดวงนั้นมาจากภพใดเรือนใดค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสมัยก็มองว่าในช่วงที่ดวงดาวโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีถึงสามดวงนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะก็อยากจะฝากบอกชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยค่ะว่าพยายามคว้าโอกาสนี้เอาไว้ใช้ให้ได้มากที่สุดพยายามใช้ประโยชน์จากการที่ดาวโคจรเป็นเกษตราธิบดีให้มากที่สุดค่ะ ความพิเศษของชาวลัคนาราศีกันย์คือมีดาวหลายดวงทำการโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาซึ่งเรือนสุภะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าทางไกลทางต่างประเทศเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่และเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนวางเป้าหมายในชีวิตและมุ่งสู่เป้าหมายของตัวเองอย่างมากในจังหวะที่ดาวหลายดวงมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะนี้ค่ะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละดวงดาวเลยนะคะสมัยก็ขอเริ่มที่ดาวพระศุกร์เป็นดาวแรกค่ะ ดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภะนั่นหมายความว่าความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองความสำเร็จในชีวิตของคุณได้เกิดขึ้นค่ะชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านมีเป้าหมายมีความต้องการที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มปรากฏเห็นเด่นชัดขึ้นนะคะแม้ว่าจะยังไม่ถึงเป้าหมายนั้นแต่อย่างน้อยมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาให้คุณได้เห็น ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา การที่คุณจะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยหรือในคณะที่คุณต้องการ มันมีทิศทางมีแนวโน้มที่จะเป็นจริงดังที่คุณวาดฝันเอาไว้ส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่อยู่ในวัยทำงาน หลายสิ่งหลายอย่างก็ค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียง การทำงาน เครดิต ความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะอำนวยอวยประโยชน์ให้กับตัวคุณชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้รูปแบบหรือวิธีการใหม่ๆ ก็จะเข้ามาทำให้คุณได้เจอความท้าทายใหม่ๆด้วยเช่นกันค่ะและนอกเหนือจากนั้นในเรือนสุภะนี้ก็ยังมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสบดีโคจรร่วมอยู่ด้วย ซึ่งทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นดาวคู่มหามิตรนะคะ ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์ ส่วนดาวพระพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะ เมื่อโคจรมาเจอกันย่อมส่งเสริมผลักดันกันทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ก้าวหน้า มีชื่อเสียง มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น แต่ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เมื่อโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะนี้ หลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุณคิดค่ะคุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ คุณอาจจะเจอกับบททดสอบใหม่ๆ เจอกับเรื่องราวที่ยากลำบาก หรือเจอกับความเหนื่อยยาก ความเครียด ความกดดัน รวมไปถึงคนรอบข้างที่ไม่ได้เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับคุณมากพอสมควรนะคะ ดังนั้นในระยะนี้มันก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องต่อสู้อยู่ไม่น้อย แต่ด้วยความที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดี สมัยก็มองว่าในแง่มุมของลาภผลรายรับรายได้ยังดีอยู่ มันก็จะเป็นกำลังใจอย่างดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ที่จะมีแรงสู้ต่อไปค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทองนะคะ ช่วงนี้ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณค่ะ และหลายสิ่งหลายอย่างก็ล้วนแล้วแต่จะมาจากการลงมือทำ ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะหวังพึ่งจากคนรอบข้างไม่ได้ หรือขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างมากไม่ได้ คุณต้องทำด้วยตัวเอง แต่ในเมื่อทำไปแล้วความสำเร็จก็เกิดขึ้น ดังนั้นความรู้ความสามารถของตัวคุณก็มีอยู่ไม่น้อยค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้แสดงศักยภาพ แสดง power ของตัวคุณให้คนรอบข้างได้เห็น ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ติดขัดในแง่มุมของการเงินการทอง จะสามารถคลี่คลายประเด็นติดขัดนั้นลงได้ หารายรับ หารายได้จากหลากหลายช่องทาง ธุรกิจการค้าใดที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค เสื้อผ้าหน้าผม ความสวยความงาม หรือแม้แต่หยูกยา ก็จะมีเกณฑ์ปรับตัวดีเช่นกันค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ เพราะดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่มีคู่มีคนรักนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลร่วมกัน มีเกณฑ์ต้องคิด มีเกณฑ์วางแผนวางเป้าหมายร่วมกันค่ะ ทัศนคติความรู้สึกนึกคิดของคุณและคู่ จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับบางคู่ก็มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ เพราะดาวพระอาทิตย์ก็แทรกเข้ามาด้วย การพูดการจาก็ต้องเป็นไปด้วยเหตุผลอย่าพยายามใช้อารมณ์นะคะ บางครั้งคำพูดคำจาจากปากคุณโดยที่คุณไม่ได้คิดอะไร มองว่าอีกฝ่ายเป็นของตาย ก็อาจจะทำให้กระทบกระทั่งทำร้ายจิตใจกันได้ จากปัญหาที่มันเล็กๆ ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เช่นกันค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ยังโสดอยู่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับชาวต่างชาติได้เจอกับชาวต่างภาษา หรือได้รู้จักกับคนที่อยู่ไกล ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูกันในระยะยาวๆ อย่าเพิ่งรีบตกลงปลงใจ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยด้วยกันก็ตาม และใครที่เข้ามาในช่วงนี้เข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณ ก็อาจจะต้องคบหาดูใจกันแบบเพื่อนไปก่อน ดูกันยาวๆค่ะอย่าเพิ่งไว้วางใจให้มาก ไม่เช่นนั้นมันจะมีความเสียใจหรืออาจจะถูกหลอกถูกลวงได้ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของสมาชิกในครอบครัวนะคะ เพราะดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนพันธุก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะด้วย ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าดาวพระศุกร์มีความเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ในช่วงนี้คุณยังได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมิตรสหาย ขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวเหล่านี้ได้ บางครั้งอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ตรงกัน แต่อย่างไรคนกลุ่มนี้ก็ยังเป็นคนที่หวังดีต่อตัวคุณค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ความไม่แน่ไม่นอนย่อมมีเกิดขึ้น มาโคจรสถิตอยู่ในเรือนสุภะร่วมกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ บางคนเปลี่ยนงานกระทันหัน หรือต้องเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน หรือไม่เช่นนั้นต้องเปลี่ยนทีมในการทำงาน จากที่เคยฟอร์มทีมกันมาแล้วก็ตะก็อาจจะต้องเปลี่ยนทีมใหม่ไม่ได้อยู่ในทีมเดิม หรือชาวลัคนาราศีกันบางคน ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้จากที่เคยเช่าที่ต้องการจะเปิดร้านในจุดจุดนี้ก็อาจจะต้องหาที่เช่าใหม่ หาสถานที่ในการเปิดร้านใหม่ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค สมัยมองว่ายังมีโชคลาภดีๆเข้ามา เพราะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรสถิตไปอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา แต่ก็ไม่อยากจะให้คุณเน้นหนักไปในด้านนี้นะคะ เพราะดาวเสียก็ยังโคจรอยู่ในเรือนสุภะมากเลยทีเดียว ต่อมาเรามาพิจารณาที่ดาวพระอังคารกันบ้างค่ะดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะซึ่งดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะเมื่อดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งที่โดดเด่นแบบนี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายดวงชะตาเกิดขึ้นค่ะการเปลี่ยนถ่ายดวงชะตานั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญตัวคุณจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่จะต้องเลือกจะต้องคิดว่าจะเอายังไงต่อคุณจะต้องใช้สติใช้ความใจเย็นและพยายามศึกษาให้รอบด้านก่อนที่จะคิดก่อนที่จะตัดสินใจ แต่ด้วยความที่ดาวพระอังคารมีความเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้โดยส่วนมากแล้วก็จะมีการตัดสินใจที่ถูกทิศถูกทางและจะเป็นไปในเชิงบวกค่ะระยะที่ดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาครั้งนี้นะคะอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆเข้ามาแทรกบ้างระหว่างทางทำให้คุณเจอกับความอึดอัดและลำบากใจเจอบททดสอบหรือเจอบางเรื่องบางราวที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้คุณจะต้องใจเย็นๆให้มากนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างสุดกำลังสุดความสามารถพยายามใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดที่คนมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างทำไปแบบไม่ต้องคาดหวังผลเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีก็จะตามมาเองแล้วก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะสามารถแสดงศักยภาพของคุณจนคนรอบข้างเห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อยากจะให้คุณระมัดระวังค่าใช้จ่ายด้วยนะคะหากมีเหตุจำเป็นอะไรต้องใช้จ่ายคิดหน้าคิดหลังให้ดีหากคุณหาเงินหาทองหารายได้มาแล้วก็อย่าเพิ่งใช้จ่ายอย่างสบายใจค่ะช่วงนี้ต้องพยายามเก็บเงินสดไว้ให้มากและถ้าหากคุณมีของที่คุณอยากจะได้มองว่าเป็นการให้รางวัลแก่ตัวเองคุณก็ต้องพิจารณาการใช้จ่ายตรงนั้นให้รอบคอบนะคะแม้ว่าคุณจะมีกำลังซื้อมีกำลังในการจ่ายแต่ก็อยากจะให้นึกถึงอนาคตว่าถ้าหากมีรายจ่ายที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเราจะได้ไม่ต้องวิ่งเต้นหยิบยืมหาคนอื่นค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของสุขภาพนะคะในช่วงที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้นะคะ เรื่องราวของสุขภาพสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกันย์ยังอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีใครที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอาจจะมีการใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งมากจนเกินไปอย่างเช่นออกกำลังกายหนักอาจจะมีเกณฑ์ปวดหลังปวดเอวปวดข้อเข่ากระดูกคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมหรืองานบางงานคุณต้องใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งมากจนเกินไปอย่างเช่นคุณต้องใช้เท้าในการเดินเดินดูงานเดินตรวจงานหรือบางคนก็อาจจะต้องใช้สายตามากหน่อยทำงานอยู่หน้าจอโทรศัพท์ทำงานอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กจอคอมพิวเตอร์ก็มีเกณฑ์ที่จะตาเมื่อยตาล้าหรือมีปัญหาทางสายตาได้ ชาวลัคนาราศีกันย์บางคนใช้ปากในการพูดไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสอนการถ่ายทอดความรู้หรือพิธีกรนี่แหละค่ะก็เป็นตัวอย่างของการใช้ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งมากจนเกินไปคุณก็ต้องพยายาม balance ให้ดีด้วยนะคะอาจจะมีคนรักคนใกล้ชิดตัวคุณที่เจ็บป่วยไม่สบายหรือจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ป่วยไข้ไม่สบายเพราะฉะนั้นจะต้องพยายาม balance อย่างที่สมัยบอกไปค่ะ และในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาครั้งนี้จะเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นได้เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศหลายๆคนได้เดินทางไปในที่ที่คุณไม่เคยไปได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างหรือบางคนได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษามีเหตุที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องติดต่อหรือเจรจากับชาวต่างชาติไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อมีเดียทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาหรือจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมก็เป็นไปได้นะคะใครที่มีคดีความมีการฟ้องร้องหรือมีการเรียกร้องความถูกต้องต่างๆในระยะนี้อาจจะมีความยุ่งยากและมีความท้าทายมากพอสมควรแต่ชาวลัคนาราศีกันย์ก็สามารถที่จะอดทนในการต่อสู้เพื่อชัยชนะนั้นๆได้ค่ะ ดาวดวงถัดมาที่เราจะพิจารณากันนั่นก็คือดาวพระพุธนะคะซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระพุธครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแม้ว่าดาวพระพุธจะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกันย์เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวจะหมายถึงความรู้สึกนึกคิดจิตใจของตัวคุณจะหมายถึงทัศนคติและการกระทำของคุณด้วยเช่นกันค่ะในเมื่อดาวพระพุธมีความเข้มแข็งอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาแบบนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีความกระตือรือร้นมีความขยันขันแข็งมากขึ้นและในชีวิตของคุณอาจจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนบางเรื่องบางราวก็เป็นไปได้นะคะเรื่องใดที่เป็นปัญหาเรื่องใดที่เป็นอุปสรรคคุณจะสามารถเผชิญหน้ากับสิ่งสิ่งนั้นได้ดีรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นได้ดีเป็นช่วงที่ผู้คนที่หวังดีกับตัวคุณจะปรากฏเด่นชัดและใครที่ไม่ได้หวังดีกับตัวคุณก็จะได้เห็นธาตุแท้จะได้รู้เท่าทันกันมากขึ้นถือว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนอย่างมากและในแง่มุมของการทำงานนะคะสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รอคอยการปรับเงินเดือน หรือบางคนที่ตกงานรอคอยงานรอคอยการเรียกสัมภาษณ์ล้วนแล้วแต่จะได้รับข่าวดีเข้ามาค่ะระยะนี้เหมาะมากนะคะที่จะหาอาชีพเสริมรายได้เสริมหรือคนที่ตกงานก็มองหางานไปเลยสำหรับใครที่อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานก็ขอให้เร่งรีบจัดการในระยะที่ดาวพระพุธมีความเข้มแข็งอยู่เพราะถัดจากนี้ไปดาวพระพุธอ่อนแรงอ่อนกำลังลงคุณอาจจะจัดการเรื่องราวต่างๆไม่สะดวกราบรื่นมากพอนักค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะการทำอะไรแบบเดิมๆเห็นทีจะไม่ค่อยได้ผลเมื่อดาวประจำตัวเข้มแข็งการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงต้องมีเกณฑ์เกิดขึ้นบางคนอาจจะปรับมากบางคนอาจจะเปลี่ยนน้อยก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะแต่สมัยมองว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆจะช่วยส่งเสริมทำให้การงานของคุณมีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะและดาวพระพุธก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญงสัญญา ชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่กำลังข้องเกี่ยวกับข้อตกลงหรือข้อผูกมัดต่างๆต้องอ่านรายละเอียดให้ดีค่ะบางครั้งแค่ความไว้ใจหรือความเกรงใจอาจจะทำให้คุณต้องเสียประโยชน์ก็ได้แต่ถ้าคุณมีการศึกษารายละเอียดเหล่านั้นให้ดีก็เชื่อว่าผลประโยชน์ต่างๆก็จะโน้มมาทางตัวคุณชาวลัคนาราศีกันหากต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ต้องวางเนื้อวางตัวให้ดีนะคะพูดดีมีวาทศิลป์ดีมีกิริยามารยาทที่ดีก็จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูรักใคร่และเมตตาตัวคุณค่ะดาวพระพุธนะคะเมื่อโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคำพูดของคุณจะสามารถตัดสินอะไรได้หลายๆอย่างค่ะหากคุณพูดดีวางเนื้อวางตัวดีมีมารยาทก็จะชักนำสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณได้แต่ถ้าคุณพูดไม่ดีก็อาจจะมีเกณฑ์กระทบกระทั่งทำให้ปัญหาจากเดิมที่มันเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่โตหรือจากเดิมที่ไม่มีศัตรูก็กลับกลายเป็นว่ามีศัตรูก็ได้ค่ะดังนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการพูดการเจรจาและเรื่องของการทำเอกสารต่างๆนานาด้วยนะคะ ในจังหวะที่ดาวทั้งสามดวงโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเร่งทำเร่งสร้างในสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายให้ได้มากที่สุดและแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตามคุณจะต้องมีสติมีความใจเย็นและทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องค่ะการไม่เบียดเบียนใครการไม่เอาเปรียบใครถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียวและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทั้งสามดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ